ทำไมเกมดูน่ากลัวเลยวะ ไดนาแซกากัส ไปเลยสัตว์ Olaf เกมมันเทพเกมมันเทพขนาดนั้นเลยเหรอ เกมอายุสมัยใหม่ แย่คิดถึงไมน์คราฟอ่ะทำไมคนเรามาเลิกเล่นไมน์คราฟหมดเหรอ แล้วเราบอกเลยวะ มี zoe 66อยู่ตรงกลาง พี่ทอว่าต้องขึ้นอะไรวะโดนชิว
Welcome to Summoner's
ดิชิวดีเบตดีอะ เบตเท่านั้นปะ ผมตลกเราไปสู้แม่งในนี้เลยปะ กูตลกไอ้สัตว์ แล้วก็นาหมดอ่ะ มาตอนไหนวะ
An ally has been slain. An ally has been slain.
ที่บอกมัน
Enemy double kill.
ทำอะไรแบบวะ ฮะ ฮะอะไร15แหม ห่วย ยังไม่ทันเล่นเลยมันทีมผมล็อก15แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย No hair piece ไม่มีหัว
Shut down. An ally has been slain. You have slain an enemy.
ตายได้เหรอ
You have slain an enemy.
เมมทำไม <coughs> ไม่ได้เมม หน้า <coughs> ไม่ได้เมมจริงๆดูเหมือนเมมเหรอ หน้าเหมือนคนเมมอ่ะเต้
Killing spree.
โซโลคิว เนี่ยมาวัด reaction กับ <coughs> มาวัด reaction กับผู้เล่นเกม fighting ไอ้สัตว์ ชำนาญการ <coughs>
Enemy killing spree.
ตายวะ โอ้
Shut down.
ไม่ทันน่ะ เนี่ยไม่น่าสวนเลย ตลกว่ะ เนี่ยแค่ท่าก็ตลกอ่ะดีฮะสวัสดีคุณจุ้งสวัสดีครับ ไปได้ไหม
An ally has been slain. You have slain an enemy. Enemy killing spree.
ไม่ไปแล้ว
An enemy has been slain.
Turret plating will fall soon. An enemy has been slain.
อืม
You have slain an enemy.
Solo queue
An enemy has been slain.
เออ เฮ้ยรอด เจ๊กูโดนกูจะตายไอ้สัตว์รอด เพราะสุดๆ Kiss of Life
Rampage.
จริงใช่ไหม ผมชอบน้ำเพลงเมื่อกี้ ฟังแล้วแบบ เพ ลินๆอ่ะ
Ally has been slain.
เจอผมในจ้าบหน้ากูจุ้ง อย่าดูคนใส่ผมอ่ะ เมื่อกี้กำลังคิดอยู่เลยว่าเออตายแล้ว แต่ว่าอยู่ๆก็รอดเฉย ก็แจ่มเลย หล่อดีอ่ะ ตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่าเคยได้ยินไหม ของกูโคตรเยอะอะเพื่อนคือแบบ พร้อมบวกจัดอะ ไม่สมัยเหรอ เออเข้ามาได้เหรอเพื่อน
An ally has been slain.
<laughs> ผมว่าผมสามารถที่จะ 1v3 ได้ว่ะ มาช่วยแล้วเพื่อน
Ally has been slain. Kill.
เว้ยหยิบตัวมาอย่างนี้มึงโดน Olaf 400เฮียอะไรล่ะ
Destroyed a turret.
ไม่เก็บเหรอ เก็บอะไรเหรอครับ แม่งแบบหยิบตัวกันมาอย่างเงี้ยแบบแล้วผมได้ลานทีก็ Olaf สิวะไอ้เหี้ย
Your team has
มันต้องโดน Olaf อะเกมเนี้ย เอาอะไรต่อดีอะ รู้ไหมเหี้ยขึ้นได้แม่งเลยแล้วกัน ชิ้นสามนี่เริ่มโยนละลิฟต์เดินออกมาหมด อะ เราลืมเก็บ ลิฟต์ปะวะ เอ้ยดิ โอเคขอบคุณที่เตือนแต่ว่า ถ้าเราปล่อยมันไปเราคงจะไม่เจ็บใจขนาดนี้ Oh my bad bro ไอ้เหี้ยความจริงผมต้องอยู่บนนะแต่ว่า เกมนี้ autopilot ไปไหนวะเธอ
Your turret has been destroyed. Enemy slain. Enemy has been slain. Double kill. Shut down.
ความชนะเห็นจริง โคตรแบกอะครับแค่ Olaf ตัวเนี้ย กูไปแล้วไอ้สัตว์หนี ลุมสกรรมคนเดียวเลย
Enemy has been slain. Triple kill.
ดีนะผมเอาแฟดผมเอา TP มาให้เกมเอาแฟดโกดมานี่ไม่มีภาพ TP ซ้อนหลายช็อตแล้ว
Your team has destroyed a turret. Shut down. Rampage. Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain. Rampage.
Your team has destroyed
Olaf last pick ไอ้เหี้ย